สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2566 นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกุมลัคนากุมจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปนี้เป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับท่าน 100% หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างถือว่าเป็นเรื่องปกติขอให้ท่านดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 14 มีนาคม หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วนะคะ มีลัคนาสถิตในราศีกุมก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะก็คือเป็นราศีในธาตุลมนะคะ มีดาว พระราหูเป็นดาวประจำตัวนะคะ ซึ่งในขณะนี้ดาวพระราหูก็โคจรอยู่ในภพสหัชชะร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ ถ้าช่วงเวลานี้ชาวราศีกุมลัคนากุมขยันติดต่อสื่อสารขยันที่จะขยับขยายขยันเดินทางนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วย ทำให้การเงินดีขึ้นนะคะ ขยับเป็นเงินขยับเป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะนั่งอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือต้องขยับขยายหน้าที่การงานนะคะ หรือถ้าใครทำงานอยู่กับที่กับทางไม่ได้ออกนอกบ้านไปไหนก็ ลองขยับโต๊ะทำงานขยับมุมนั้นมุมนี้เพื่อเปลี่ยนพลังงานฮวงจุ้ย ในที่ทำงานของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวที่เปิดรับพลังงานที่ดีๆนะคะ เพราะเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะกระตุ้นในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ซึ่งในเวลานี้ดาวพระเสาร์กุมลัคนาต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า ดาวพระเสาร์มาจากภพวินาศนะคะ ก็อาจจะเป็นหนึ่งสุขภาพต้องระวังนะคะ ความเหน็ดเหนื่อย ปัญหาเก่าความทุกข์กรรมเก่าทั้งหลายทั้งปวงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ เพราะมีดาวมฤตยูกุมในภพพันธุนะคะ อาจจะมีปัญหาเก่าๆหรือปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวครอบครัวก็ได้นะคะ ดาวพระ อาทิตย์นะคะ เจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในภพอริร่วมกับดาวพระเกตนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยไข้ได้ป่วยนะคะ หรือว่าอาจจะต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะต้องเดินทางไกลไปทำบุญนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลหรือออกนอกเขตบ้านเขตเมืองตัวเองบ้าง เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพนะคะ ก็จะเป็นการแก้ดวงแก้ฮวงจุ้ยได้ด้วยนะคะ ดาวพระพุธนะคะ อยู่ในภพปัตตนิเจ้าเรือนปุตตะกับเจ้าเรือนมรณะนะคะ แล้วก็ดาวพระอังคารอยู่ในภพปัตตนิด้วยนะคะ เจ้าเรือนสหัชชะ นะคะกับเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนพันธุเจ้าเรือนสุภะอยู่ในภพปัตตนิชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะในช่วงเวลานี้อาจจะวุ่นวายกับบุคคลรอบตัวรอบข้างนะคะในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องภายในนะคะโดยเฉพาะการเงินในช่วงเวลานี้นะคะก็จะต้อง ดูให้ดีรัดกุมให้มากแล้วก็ระวังให้มากเพราะว่าดาวยังเล็งอยู่กับ ดาวพระเสาร์ซึ่งกุมลัคนาอยู่นะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเป็นอะไรที่จะต้อง เราจะต้องรับผิดชอบจะต้องจัดการบริหารนะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การซื้อทรัพย์สินสินทรัพย์ใหม่ๆนะคะก็อาจจะ ทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมจะต้องตัดสินใจในเรื่องราวเหล่านี้ในช่วงเวลานี้นะคะเอาละค่ะเรามาดูในพลังงานของไพ่กันบ้างนะคะว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมก็ขอให้ท่านได้รับพลังงานไพ่ที่ดีๆนะคะเอาละค่ะเรามาหยิบไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่7ถ้วยนะคะ The Empress 9ไม้เท้า เด็กดาบนะคะ1เหรียญ9เหรียญว้าวมีโชคลาภบ้างแล้วนะคะ5ไม้เท้า ก็อย่างว่าชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะในช่วงเวลานี้จะปวดหัวกับเรื่องราวของคนอื่นคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ อัศวินถ้วย นะคะก็ ถ้าไม่ไหวก็ปลีกตัวบ้างนะคะ เดินทางเรื่อยเปื่อยไปบ้างเปลี่ยนอารมณ์นะคะชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ต้องเปลี่ยนอารมณ์ นะคะ แล้วจะดี นะคะก็ มีไพ่ใบแรกนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ได้ไพ่7ถ้วยนะคะ7ถ้วยมันเป็นไพ่แห่งทางเลือกเป็นไพ่ของ option คุณ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าหงุดหงิดวุ่นวายกับเรื่องราวของคนอื่นในช่วงเวลานี้นะคะคุณต้องบริหารจัดการหรือว่าทำให้มีความรู้สึก หงุดหงิด นะคะจนบางครั้งเราจะต้องใช้คำพูด อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกตกอกตกใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังคำพูดนะคะระวังการตัดสินใจด่วนๆนะคะ ไพ่7ถ้วยก็บ่งบอกว่าเป็นหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเราที่เราจะต้องทำใน วันนี้เวลานี้ช่วงเวลานี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของ คนใกล้ตัวคู่ครองคนรักหุ้นส่วนญาติพี่น้องนะคะคนในบ้านนะคะ ที่เราจะต้องจัดการนะคะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะก็อาจจะทำให้คุณแค่ว่า คิดวิตกกังวลหรือว่า อาจจะต้องใช้คำพูดบ้างแค่นั้นก็ประมาณนั้นนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะคะส่วนเรื่องการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเวลานี้นะคะไพ่ The Empress นี่ถือว่ามั่นคงมากๆเลยแล้วแถมยังมี1ถ้วย1เหรียญเด็กเหรียญนะคะแล้วก็9เหรียญแล้วก็ The Sun เข้ามาอีกก็ส่งเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภให้ชาวราศีกุมลัคนากุมแบบปังๆไปเลยนะคะในช่วงเวลานี้ถ้าใครเคยมีโชคในรอบที่แล้วก็ ยังจะมีโอกาสที่จะมีต่อไปอีกในอีกรอบหนึ่งนะคะก็ลองติดตามกันดูแต่ก็ ไม่ต้องมากมายนักนะคะพอหอมปากหอมคอพอได้เทสตัวเองด้วยว่าเราโดดเด่นในเรื่องของดวงชะตาเราโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภบ้างไหมนะคะหรือว่าติดขัดเรื่องอะไรนะคะส่วนท่านใดที่เคยบนบานศาลกล่าวขอกุมารขออะไรก็ต้องให้เขาก่อนนะค่อยไปซื้อนะคะค่อยไปเสี่ยง <laughs> นะคะคุณก็อาจจะโชคดีนะคะ การเงินก็ถือว่าดีนะคะในช่วงเวลานี้ นะคะความรักคู่ครองความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเวลานี้บางคนบางท่านก็เสน่ห์แรงมีให้เลือกเยอะนะคะแต่ก็อยากจะเยอะจะน้อยก็ปรับความเข้าใจกันนะคะท่านใดที่มีปัญหาก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะท่านใดที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะเจอคู่ครองนะคะเจอคนรักเจอแล้วถูกใจเจอแล้วถูกใจใช่เลยนะคะในช่วงเวลานี้ Justice เข้ามา The Sun เข้ามานะคะ เด็กเหรียญมันเป็นการเจอกันแบบ แบบเหมือนกระทันหันใช้เวลาไม่นานในการที่จะ คบกันหรืออะไรก็สามารถที่จะตกลงตัดสินใจกันได้แต่งงานกันได้นะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเวลานี้นะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจทำนะคะส่วนท่านใดที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้นะคะไม่ว่าจะเรื่องใดๆหรือกับบุคคลท่านใดจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีนะคะเมื่อมีเด็กดาบรีบไปแก้ไขนะคะรีบไปแก้บนนะคะแล้วค่อยทำการเสี่ยงนะคะไม่อย่างนั้นเราจะติดกรรม มันก็คงจะเป็น ลักษณะเหมือนกับว่าเราต้องเปิดม่านก่อนนะคะถ้าจำไม่ได้ก็เอาเลยค่ะจุดธูปกลางแจ้งไปเลยนะคะก็จะทำให้คุณ มีโอกาสที่จะ มีโชคดลบันดาลบุญเก่าส่งผลโดยที่ไม่มีปัญหาอุปสรรคนะคะความรักที่เคยมีปัญหาก็จะกลับมานะคะก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ส่วนการงานก็บอกว่างานนี้ยังมีปัญหาให้แก้ไขนะคะแต่ว่าเอาละคุณก็จะมีทางเลือกทางออกที่ดีนะคะมีไพ่เดอะซันเข้ามาในสำรับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสามารถแก้ไขได้นะคะเอาละค่ะก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะคะมีความโชคดีไวๆสมใจปรารถนานะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะปรึกษาเรื่องดวงชะตาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ